สวัสดีค่ะบาย
ยังค่ะ ท่องกอไก่ก่อนค่ะ
ก็ไก่กินแย่ ขี้เกียจจากกันก็ไปก็เล่นก็ฟังขึ้นขังขอล้างข้างตางงูไก่ก็ตัวตานตาดีตาจริงดีแดงถ้าท้าเว่งเงี้ยก็เธอลำบีถ้าเสียกูกัน นายเดือพาทนาสมพัน เดินตัดถึง ตะฉันเท้าร้องตะหน้าขาวตะเท้าแดงน้องนานี้ไม่มองเด็กโถมนตะเต่าหลังทงตะถุงเบกุนตะฉันเท้าดอง
ทหารอดทนลูก
ขนอ ก็จึงกิลังนานุบักไปมามาแทบปุบว่าไป ข้าวก็กุบแบบ ก็ผา แกเอาหลังกันเขาปอปั๊มไปมาม่าคึกคักลาลาแก้วไหล ลาลาใบก้าลาดิงไก่ลาพอแหวนนงเธอหัวลาแก้วเท้า เท้าเดียเลือดดาวเขาเธอเอาแล้วเขากินไข่ปลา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 เขาทูตาดู
ออ่างหายไปไหน ออ่างไง
ฮัดูบาย
จบแล้วค่ะ
จะได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ